สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้าน JSPRO นะฮะ เราอยู่ในรถ Volk Caravelle นะครับ คันนี้นะครับเข้ามาอัปเกรดนะฮะเป็นจอ Android ARES รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยจะเป็นแค่จอ 2 ดินธรรมดานะครับ แล้วก็จอ Android ARES รุ่นนี้นะครับ เป็นจอ QLED นะครับเวอร์ชัน10 รุ่นใหม่ล่าสุดสังเกตภาพจะคมชัดมาก สีเป็นสีนะครับนี่แบบนี้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับนี่ นะฮะมีแอปต่างๆ อยากได้แอปอะไรก็โหลดจาก Play Store นะครับ ขอย้ำนะครับว่าเป็น QLED ไม่ใช่ IPS นะฮะ แล้วก็สัญญาณภาพจ่ายออกเป็น HDMI นะฮะ เดี๋ยวเราลองเล่น YouTube ดูสัก MV เห็นไหมฮะ สีคือคมชัดมาก แดงเป็นแดง ส้มเป็นส้มนะครับ แล้วก็สัญญาณภาพเอาออกมาที่หน้าจอตัวนี้เป็น HDMI นะครับ เดี๋ยวลองเล่นกันดูสักหนึ่ง MV ครับผม อันนี้เป็น YouTube นะครับ นี่ ภาพแบบคมชัดสุดยอดมาก ทั้งบนทั้งล่าง นี่ฮะ ความบันเทิงนะครับ บนรถนะครับนี่ แล้วก็ดู Netflix ได้นะครับ อันนี้เรา sign out เอ้ย sign in ไว้นะครับ แบบนี้นะครับนี่ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ อยากได้ Netflix ก็โหลดดูได้จาก Play Store นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่หน้าล่าสุดนะฮะเวอร์ชัน10 2 CPU ด้วยนะครับ และยังสามารถรับสัญญาณ Air Mouse นะครับ ก็คือเป็นรีโมทนะฮะนี่เป็นรีโมทนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเพิ่มลดเสียงได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นให้ดู เพราะว่าตัวนี้เป็นรถตู้ VIP นะครับนี่ถ้าเป็น ARES เรามีรีโมท Air Mouse แบบเนี้ย จะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงด้วยรีโมทได้เลย ซึ่งถ้าเป็นระบบจอทั่วไปต่อ Air Mouse บางยี่ห้อนะครับ จะไม่สามารถใช้เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสะดวกสบายที่ทาง ARES เขาจัดให้นะครับ เราสามารถเนี่ย ตรงนี้เป็น Air Mouse เห็นไหมครับ เป็นเมาส์นะครับ สมมติว่าเราจะเล่นนี่เราก็กดนี่ เราขี้เกียจพิมพ์นะฮะเราเลื่อนได้ นี่ครับแบบนี้นะครับ เข้า YouTube นะครับอ่ะเล่นต่อ นี่นะครับ นี่เพิ่มเสียง ลดเสียงนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับ หากใครสนใจนะสามารถติดต่อได้ที่ JSPRO Fanpage นะครับ หรือว่าจะติดต่อมาทาง Line แอดก็ได้นะครับ JSPRO ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ นี่